ช่างต้าแนะนำกันขอบดีๆ ราคาถูกนะครับผมตัวนี้ M3 Trimmer Monster Pro เป็นตัวกันขอบ Pro Pro อีกหนึ่งตัวนะ นี่นะครับมีดีอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้ ข้อดีของเขาคือแรงมาก 7,700 RPM ยังไม่มีกันขอบตัวไหนนะที่แรง 7,700 RPM นะ และให้ฟัน DLC 2.3 ใหม่ล่าสุดมาด้วย ถือว่าเป็นฟัน DLC 2.3 เนี่ย ฟันจะบางกว่าฟันของ Babyliss นะครับผม ถือว่าดีนะครับ เป็นฟันที่อัปเกรดมาใหม่นะ ดูความบางของเขานะครับผม บางมากๆนะ ตัวนี้เป็นฟันที่บางเกือบเท่ามีดโกนแล้วนะ ตัวนี้นะ เป็นฟันที่บางกว่าฟัน Babyliss ฟันที่บางกว่าฟันของ 2299 นะ ถือว่าตัวนี้ เป็นฟันที่ครบจบสามารถไล่เฟดนะ สามารถเก็บขอบ สามารถกันขอบ สามารถปลงผมโกนหนวด เอาไปแกะลายนะ โกนหัวนะ ได้หมดนะ ตัดเด็กตัดผู้ใหญ่นะครับ ตัวนี้ถือว่าครบจบนะ ตัดผมได้ด้วยนะครับผมเป็นกันขอบดีๆ อีกหนึ่งตัวนะครับที่ให้สเปคโหดสเปคแรง ฟันตัวใหม่ล่าสุด DLC 2.3 ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ราคาถูกแต่สเปคโหดนะครับ ใครสนใจอยากได้กันขอบดีๆ สเปคโหด ฟันคม แนะนำนะตัวนี้ M3 Trimmer Monster Pro Trim นะครับ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆนะ ใครสนใจทักมานะเพจต้าร์บาร์เบอร์ M3 Trimmer 7,700 RPM ฟันใหม่ล่าสุดบางเฉียบเกือบเท่ามีดโกนแล้วนะ 2.3 DLC สวยๆ แบบนี้ใครสนใจทักมาเพจต้าร์บาร์เบอร์นะครับผม